วันนี้ครับผมอยู่กับ Nissan Serena ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่เป็นโมเดลตัว S-Hybrid นั่นเองครับ หรือที่เรียกกันว่า C ยี่สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้เนี่ยเปิดตัวมาช่วงมอเตอร์โชว์ปีที่แล้ว คือต้นปีที่แล้วเนี่ยนิสสันเปิดตัวตัวนี้เข้ามานะครับ แล้วก็มีกระแสอยู่ช่วงหนึ่งเลยตั้งแต่เปิดตัว เนื่องจากว่าตัวนี้นำเข้ามาจากมาเลเซียนะครับ แล้วก็จะมีโควต้ามีจำนวนจำกัด ก็มีคนให้ความสนใจเยอะ แล้วก็จองกันเยอะพอสมควรเลยนะครับ นี่คือ เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่งประตูไฟฟ้านะครับ เป็นรถเฉพาะกลุ่มคนที่ต้องการอรรถประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่ภายในที่เป็น เจ็ด ที่นั่งนะครับ ประตูไฟฟ้าขึ้นลงง่าย ตัวรถไม่สูงมาก แล้วก็มิติตัวรถเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปเหมือนรถตู้อะไรเงี้ย มันก็จะมีความคล่องตัวอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ผมได้ลองขับคันนี้แล้วครับ ประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตร มีทั้งขับในเมืองแล้วก็เดินทางไกลด้วย เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่า Nissan Serena S-Hybrid คันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ เริ่มกันที่เรื่องของดีไซน์ก่อนเลยครับ คือมันเป็น เอ็ม พี วี ที่ผมว่าดีไซน์ภายนอกเนี่ยก็ดูมีความหรูหราอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะ ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยจะมีความเรียบๆนะครับ จะเด่นด้วยตัวกระจังหน้าตัวนี้ ซึ่งมันจะเป็นชิ้นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีโลโก้นิสสันอยู่บริเวณตรงนี้เลย ตัวกระจังหน้าเนี่ยจะมีdetail เรื่องของลวดลายที่เป็นตัวโครเมียมด้วย ออปชันด้านหน้าที่ติดตั้งมาเนี่ยโอเคแหละ ไฟหน้าที่เป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์ก็จะมากับตัว Daytime Running Light นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติให้ ความปลอดภัยที่มีให้นะครับ คือตัวนี้มันก็จะมีในส่วนของตัวกล้องด้วยด้านหน้าที่เป็นระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับ เอ ดี เอ เอส ที่เขามีให้เนี่ยจะมีระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมระบบช่วยเบรกฉุกเฉินมีให้ครับ แล้วก็ด้านข้างจะมีในส่วนของตัว Blind Spot ด้านหลังก็จะมีตัว Rear Cross Traffic Alert แต่ว่าเรื่องของ Cruise Control เนี่ยจะเป็น Cruise Control ธรรมดานะ จะยังไม่เป็น Adaptive Cruise Control นะครับ แล้วก็เรื่องของระบบรักษารถให้อยู่ในเลนตัวนี้ก็ยังไม่มีให้ ก็จะเป็นแบบ เอ ดี เอ เอส ที่เป็นตัวพื้นฐานที่มีให้ในตัว Serena C ยี่สิบเจ็ด คันนี้นะครับ นอกจากนี้เองก็ด้านหน้าจะมีเรื่องของตัวเซนเซอร์ เซนเซอร์จะมีด้านหน้า สี่ จุด ด้านหลัง สี่ จุด แล้วก็ทำงานร่วมกับตัวกล้อง สามหกศูนย์ ที่ติดตั้งมาให้รอบคันครับ มาในส่วนของด้านข้างครับ ตัวล้อที่ติดตั้งมาใน Serena C ยี่สิบเจ็ด คันนี้เนี่ยจะเป็นล้อที่ไซส์ค่อนข้างเล็กนะ จะเป็นล้อ สิบห้า นะครับ แล้วก็ลวดลายของตัวล้อเนี่ยธรรมดาเลย สีเงินธรรมดาไม่มีการตกแต่งอะไรมากมาย ยางที่ติดตั้งมาให้ก็จะเป็นยางโตโยนะครับ แล้วก็ซีรีส์ของยางเนี่ยจะเป็น หนึ่งเก้าห้า หกห้า ขอบ สิบห้า นั่นเองครับ ด้านข้างก็จะเป็นเรื่องของตัวกระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีตัวกล้องที่ติดตั้งอยู่บริเวณนี้ ตรงนี้จะเห็นว่าจะมีโลโก้ที่เขียนว่า S Hybrid เรื่องของการล็อกตัวรถ ตัวนี้ข้อสังเกตคือมันไม่มี walk away lock เพราะฉะนั้นเวลาคุณลงจากรถไปแล้วเนี่ยทุกครั้งเนี่ยคุณต้องกดปุ่มเพื่อล็อกนะครับ หรือว่าใช้ในส่วนของตัวระบบกุญแจเนี่ยกดล็อกด้วย ไม่งั้นถ้าลืมไปเนี่ยเดินลงไปเลยเนี่ยรถมันไม่ล็อกนะครับ แต่ข้อดีคือเวลาล็อกเนี่ยตัวกระจกข้างตัวนี้ก็จะพับไฟฟ้าให้ด้วย แล้วก็ยังมีเรื่องของตัวประตูไฟฟ้านะครับ ประตูไฟฟ้าตัวนี้ก็ยังสามารถใช้เท้าเตะได้เพื่อเปิดประตูนะครับ เตะเข้าไปตรงกลางแบบนี้นะฮะ นี่เตะไม่ยากเข้าไปตรงกลางแบบนี้เลย แล้วก็ประตูจะเปิดให้แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบาย ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของรถคลาสนี้นะ ในรถที่เป็น เอ็ม พี วี แล้วก็ประตูไฟฟ้านะครับ จะเห็นว่า ground clearance เนี่ยมันไม่สูงมาก เพราะฉะนั้นวิธีการขึ้นลงตัวรถเนี่ยก็จะง่ายๆ ไม่ว่าเป็นแบบผู้ใหญ่ที่อาจจะแบบเดินไม่สะดวก ตัวนี้ก็ก้าวขึ้นรถได้สบายๆเลยครับ วิธีปิดก็กดสวิตช์ตรงนี้ก็ได้ครับ หรือว่าตรงบริเวณคนขับเนี่ยเขาก็จะมีสวิตช์สำหรับควบคุมในส่วนของตัวประตูให้อีกด้วยครับ ดีไซน์ด้านท้ายนะครับก็จะเด่นด้วยตัวเพจตรงนี้เลยที่เขียนว่า Serena นะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยมันยังมีการตกแต่งในส่วนของชิ้นสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะครับ ระบบไฟก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ที่เป็นตัวเส้นแนวตั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของตัวไฟตัดหมอกหลังติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ จุดเด่นของ Nissan Serena คือตัวบานท้ายเนี่ยมันสามารถแยกชิ้นเปิดได้นะครับ ถ้าเราต้องการหยิบของเฉพาะชิ้นบนเนี่ยเปิดขึ้นมาแบบนี้ได้ครับนี่แล้วก็สามารถหยิบของได้เลยโดยที่ไม่ต้องเปิดฝาท้าย บางทีเราไปจอดในพื้นที่ที่มันแคบๆแล้วมันไม่สามารถเปิดฝาท้ายเต็มๆได้ เปิดแค่ชิ้นนี้เลยครับนี่ แล้วก็ถ้าไม่ใช้งานก็ปิดลงไปแบบนี้ นี่ครับ ตัวฝาท้ายครับแน่นอนว่าเป็นกลอนไฟฟ้ายังไม่ใช่เป็นระบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เปิดขึ้นมาครับผมให้ดูความสูงก่อน นี่ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ตรงนี้ผมเดินเนี่ยก็เกือบเกือบติดเหมือนกัน เวลาเราถือของเข้ามาเก็บ ถ้าคนที่สูงมากๆอาจจะต้องมีก้มนิดนึงนะครับ แล้วก็วางของตรงนี้ พื้นที่ด้านหลังครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นกรณีที่เราไม่ได้พับเบาะเลยเนี่ยจะเห็นว่ามันก็จะเหลือพื้นที่ประมาณนึงอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าใส่ของจุกจิกได้สบายอยู่แล้ว แล้วก็พวกกระเป๋าที่เป็นกระเป๋า carry-on กระเป๋าเดินทางเนี่ยก็จะวางได้หลายชิ้นแล้วก็สามารถ turn ขึ้นมาได้นะครับ เบาะแถวสามตัวนี้สามารถพับได้แน่นอนครับ อันนี้เป็นเรื่องของ standard อยู่แล้ว พับลงไปแบบนี้ครับ พับได้ทั้งสองฝั่ง มันจะแบ่งพับแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ แยกกัน มันจะมีเชือกสีฟ้าอยู่ตรงนี้ครับ ดึงปุ๊บ แล้วยกขึ้นปุ๊บนี่ มันก็จะเป็นลักษณะของเบาะที่แขวนขึ้นมานั่นเองครับ แล้วก็เอาของมาเกี่ยวตรงนี้ครับ ก็จะเพิ่มพื้นที่ได้ทั้งสองฝั่ง ดึงยก แล้วก็เกี่ยวครับนี่แบบนี้ ทีนี้ก็จะเพิ่มพื้นที่ได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของที่เป็นแนวสูงอะไรเงี้ยครับ เพิ่มได้ ตรงนี้ก็พับเก็บลงไปให้เรียบร้อยทำได้ครับ ทีนี้เราก็จะวางของทั้งแนวลึกได้ แนวตั้งสูงๆขึ้นมาวางได้ รวมถึงตรงกลางเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็น walk through ได้ เพราะฉะนั้นจักรยานครับ จักรยานที่แบบว่าสอดเข้าไปตรงนี้ ก็ยังทำได้นะ ใส่จักรยานใส่กระเป๋าเดินทางใส่อะไรเยอะๆได้ ในกรณีที่แถวสามไม่ใช้นะครับผม ตรงนี้ให้ดูมันจะมีที่เก็บหัวหมอนด้วย เพราะว่าแถวที่สามเนี่ยมันจะเป็นสามที่นั่ง ก็จะมีหัวหมอนรองรับสำหรับผู้โดยสารตรงกลางด้วยนะครับ อุปกรณ์พื้นฐานทั่วไปก็ไฟเพดานอยู่ตรงนี้ครับนี่มีให้แถวที่สามนะครับผม นอกจากนี้ครับยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระเพิ่มเติมนี่ตรงนี้ปุ๊บเปิดขึ้นมา ก็ยังเป็นเหมือนแบบเป็นหลุมลงไปลึกเหมือนกันนะครับ สามารถใส่ของได้อีกเยอะเลย มันก็ยังมีเชือกตรงนี้ให้ด้วย คุณอาจจะเอามาเกี่ยวตรงนี้ก็ได้ เวลาที่ต้องการจะแบบหยิบของ แล้วก็ไม่รู้จะเอามันไว้ตรงไหนเนี่ย เอาเชือกเกี่ยวไว้แบบนี้ เกี่ยวไว้อย่างนี้ได้ มันก็จะไม่พับลงมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในครับว่ามีออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างครับสำหรับ Nissan Serena C ยี่สิบเจ็ด คันนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากที่นั่งแถวที่สามกันก่อนครับ ว่ารถแบบนี้ครับการนั่งแถวสามเนี่ยเป็นยังไงนะ โอเค ในเมื่อประตูเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะการเข้าแถวสามอะครับ มันสามารถเข้าตรงกลางก็ได้ คือ จะเห็นว่าตรงนี้มันจะเป็นลักษณะที่เราเดินเข้าไปแล้วเป็น walk through ตรงกลางได้ ตรงกลางมันสามารถเดินได้ มันจะมีพื้นที่ให้เราสามารถเดินได้นะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆ เวลาไปนั่งแล้วเนี่ยก็เลยต้องเลื่อนเบาะมาแบบนี้นะครับ เข้าแถวสามปุ๊บตัวรถเนี่ยไม่สูงมาก ยังมี step ให้เราเหยียบแบบนี้ได้ครับ เหยียบขึ้นไปปุ๊บ จับราวตรงนี้ขึ้นไปได้ครับ เข้ามาแถวที่สองตรงนี้ครับ ผมปรับแบบให้นั่งสบาย โดยที่ว่ามีพื้นที่เหลือทั้งหัวเข่า แล้วก็การเอนเนี่ยเป็นเอนระดับที่สบายที่สุด อันดับแรกเลยเราต้องเอา หมอนรองศีรษะดันขึ้นครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะดันหลัง จะเห็นว่าผมนั่งมาแบบนี้นะครับนี่หัวเข่าเหลือศีรษะไม่ต้องพูดเลย เพราะว่ารถมันเพดานสูงอยู่แล้ว ตรงนี้ก็คือเหลือสบายๆ แล้วก็นั่งได้แบบนี้ ดีเลยเป็นที่นั่งแถวที่สามที่นั่งได้นะ นั่งเดินทางได้ค่อนข้างสบาย และที่สำคัญคือพนักพิงอะครับมันเอนได้เยอะมากเนี่ยเอนไปสุดๆแบบนี้เลย อันนี้คือเอนสุดผมปรับให้ดูนะ อันนี้ตั้งสุด ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช้อยู่แล้วตั้งสุดแบบนี้แทบจะนอนแล้ว ที่นั่งแถวที่สามถ้าเอนสุดนะโหสบายจริง ถือว่าเดินทางได้เลยนะ ไม่ต้องแบบว่าคนตัวเล็กมานั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างไซส์ผมเนี่ยผมมานั่งได้ ให้ผมนั่งผมก็นั่งไปได้ ที่นั่งแถวที่สามขาเราตรงนี้ก็หามุมวางหาอะไรได้ ถ้านั่งสองคนเนี่ยสบายแน่ๆ อุปกรณ์ที่มีให้ก็ถือว่าครบจะมีช่องใส่แก้วน้ำเนี่ยอยู่บริเวณด้านข้างสองช่องเลย แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี ที่เป็น Type A ให้ด้วย รวมถึง ฝั่งนี้เนี่ยเขาจะมีปุ่มที่เป็นตัวสวิตช์ที่สามารถควบคุมเรื่องของประตูไฟฟ้าด้านข้างด้วยนะครับ มีให้ก็โอเคดี แต่ถ้านั่งสามคนยังไงก็ลำบากเนี่ยสามคนน่ะไม่ค่อย work แน่นอน เพราะว่ามันเหมือนเป็นการนั่งค่อมระหว่างเบาะสองเบาะมันไม่ได้ออกแบบมาแบบให้ที่นั่งแถวที่สามอ่ะเป็นที่นั่งแยก มันเป็นแค่พื้นที่ที่แบบว่าเออมีพื้นที่กว้างขึ้น แต่ก็ belt อะไรเงี้ยก็มีให้ครบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันต้องจดทะเบียนเป็นเจ็ดที่นั่งนะถ้านั่งแถวที่สามตรงนี้มันตัวมันจะลอยๆหน่อยสองคนสบาย เพราะฉะนั้นถ้าเดินทางหกคนเนี่ยโอ้โหสบายเลยหกคน แต่ถ้าแบบมีความจำเป็นต้องเจ็ดคนเนี่ยหาคนตัวเล็กมานั่งข้างหลังสักคนหนึ่งก็ไปได้ แอร์แถวที่สามก็มีให้อยู่บริเวณด้านบนสามารถปรับในส่วนของตัวทิศทางได้ และสำหรับที่นั่งแถวที่สองนะครับมันก็จะมีเรื่องของการปรับที่นั่งตรงนี้นะครับ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยเป็น manual หมด แต่ว่าข้อดีคือตัวเบาะเนี่ยมันสามารถปรับเลื่อนซ้ายขวาได้ด้วยนะฮะจะให้ดูตรงนี้มันจะมีสลักอยู่ตรงนี้ปุ๊บ เราปรับเลื่อนเข้าไปด้านในชิดกันอย่างนี้ได้เนี่ยเข้าไปชิดกันได้เลย หรือจะปรับเลื่อนออกมาก็ได้ มันจะทำให้พื้นที่ตรงกลางที่เป็นตัว walk through ที่เดินได้เนี่ยก็คือเราสามารถปรับให้มันห่างได้นะครับ ก็ตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ตัวเบาะแถวสองเนี่ยมันสามารถปรับได้หลากหลาย โอเค ลองขึ้นไปนั่งดู แถวที่สองน่าจะเป็นแถวที่ สบายที่สุดแล้วสำหรับการเดินทางนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ครั้งมันก็จะเป็นที่นั่งของคนที่ตัดสินใจซื้อรถคันนี้นั่นเองครับโอเคเพราะฉะนั้นที่นั่งแถวที่สองเนี่ยสบายหายห่วงต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าตอนนี้ตัวเบาะที่เห็นเนี่ยเป็นวัสดุเบาะหนังซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยตัว Serena ซี ยี่สิบเจ็ด นะครับเดิมๆมาเลยเนี่ยมันจะเป็นเบาะผ้าแต่ว่าตัวนี้จะเป็นการอัปเกรดให้เป็นเบาะหนังต้องเพิ่มตังค์ สองหมื่น บาทก็คือติดต่อที่ตัวแทนจำหน่ายได้เลยเขาจะมีแพ็กเกจนี้ให้เพิ่ม สองหมื่น คุณจะได้เบาะหนังแบบนี้ครับแล้วก็วัสดุลวดลายการออกแบบเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบเป็น diamond cut อะไรอย่างเงี้ยนะครับดีไซน์ก็แล้วแต่ชอบนะตรงนี้ซึ่งก็เป็น offer ให้ว่าถ้าใครจะเอาเบาะหนังบวกเพิ่ม สองหมื่น กับราคารถนะครับอุปกรณ์ใช้งานนะครับมีที่วางแขนให้แบบนี้แต่ที่วางแขนเนี่ย ถ้านั่งหลังตรงแบบนี้ ไม่ติดไม่มีปัญหาวางไปได้เป็นตำแหน่งที่ดี แต่ปัญหามันจะอยู่ที่มันปรับ องศาให้ล็อกไม่ได้มันจะอยู่ตายตัวตรงนี้ เมื่อไหร่ที่เราปรับเอนเยอะๆเห็นไหมครับพอมันเอนเยอะๆเนี่ยไอ้นี่มันเอนตาม มือมันก็จะไม่เป็นธรรมชาติแบบนี้เนี่ยถ้าเราเอนลงไปแบบนี้แล้วอยากจะวางแขนเนี่ยมันจะกระดกขึ้นมามันจะฝืนๆหน่อยถ้าอยากจะนอนจริงๆก็ต้องคงต้องพับมันไปแบบนี้แล้วก็นอนไปเลยแล้วก็การปรับเบาะเอนเนี่ยโหมันเอนได้เยอะมากเนี่ย แบบ zero gravity เลยคือนอนได้เลย มันสามารถปรับพับนอนได้แล้วก็ไปเชื่อมกับแถวสามก็ได้ปรับให้มันเชื่อมกันเลยอะไรเงี้ยอาจจะแบบกรณีที่เรามีของมีอะไรวางแล้วแบบว่าอยากจะวางชิ้นยาวๆใหญ่ๆก็ทำได้นะก็เป็นที่นั่งแถวที่สบายที่สุดแล้วครับแล้วก็ อุปกรณ์พื้นฐานที่มีให้นี่ครับจะมีถาดให้แล้วก็จะเป็นช่องใส่แก้วน้ำเงี้ย ตัวล็อกขวดน้ำเนี่ยมีสองอัน ก็เป็นชิ้นพลาสติกนะชิ้นพลาสติกทั้งหมดอาจจะไม่ได้ดูแบบว่าแข็งแรงแน่นหนามากแต่ว่าวางขวดน้ำที่มันไซส์ไม่ใหญ่เนี่ยมันก็วางได้ครับ ถ้าไม่วางขวดน้ำตรงนี้ก็วางพวกกล่องข้าวเล็กๆได้มีแบบความจำเป็นที่จะต้องทานข้าวบนรถก็ทำได้ครับรองรับน้ำหนักอยู่ที่สามกิโลกรัมเนี่ยเขาเขียนไว้เลยไม่เกินสามโลด้านหน้าจะมีช่องใส่ของตรงนี้เป็นพวกใส่เอกสารแล้วก็จะมีช่อง ยู เอส บี ตรงนี้ครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type A มีให้ทั้งสองฝั่งนะทั้งสองเบาะด้านหน้าตรงนี้นะครับผมส่วนแอร์ด้านบนครับการควบคุมเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวแผงดิจิตอลอยู่ด้านบนปรับอุณหภูมิได้ปรับแรงลมได้นะครับแล้วก็เรื่องของตัวไฟห้องโดยสารเนี่ยตัวนี้ยังเป็นไฟสีส้มอยู่ยังไม่ใช่เป็นไฟสีขาวนะครับเป็นไฟสีส้มทั้งคันเลยทั้งสามแถวเลยเดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านหน้ากันบ้างว่า Nissan Serena ซี ยี่สิบเจ็ด คันนี้ออปชันด้านหน้าเป็นยังไงครับที่นั่งด้านหน้าครับแม้ว่าตอนนี้ผมจะอยู่แถวสองผมสามารถเดินได้เลยเพราะว่าตรงกลางเนี่ยมันจะมีพื้นที่อยู่นะครับเนี่ยผมเดินมาฝั่งคนขับเลยได้ นี่ ก็คือตอบโจทย์สำหรับแบบว่าบางครั้งมีความจำเป็นไปจอดที่แคบแล้วเราอาจจะต้องแบบเดินออกจากด้านตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยสามารถเดินได้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับตัว Walk to ของตัว Nissan Serena นั่นเองครับการดีไซน์ด้านหน้าทั้งหมดตรงนี้ถ้าคุณมองเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่าเออมันเป็นรถที่อาจจะแบบไม่ได้ร่วมสมัยนะครับปัจจุบันตอนนี้นะครับด้วยความที่ ปัจจุบันเนี่ยรถดีไซน์ต่างๆ ตรงชิ้นแดชบอร์ดต่างๆเนี่ยมันล้ำสมัยไปหมดแล้ว แต่ว่า Nissan Serena ซี ยี่สิบเจ็ด คันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นรถที่ขายมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ มันอาจจะไม่ใช่รถที่อัปเดตเทคโนโลยีมากมายนะครับ ซึ่งเรามาดูตัวหน้าจอกลางกันก่อนเลย หน้าจอกลาง สิบจุดหนึ่ง นิ้วเนี่ย ถ้าคุณมาดูใกล้ๆเนี่ย มันจะเป็นเหมือนการเอาหน้าจอใหม่เนี่ยมาแปะอยู่บนแดชบอร์ดเก่า ซึ่งตัวนี้มันก็จะยกลอยๆขึ้นมาแบบนี้ จะเป็นชิ้นลอยๆแบบนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นการอัปเกรดนะ เพื่อให้รองรับพวก Apple CarPlay Android Auto แบบ Wireless นะครับ ตัวจอนี้เนี่ยทำได้นะครับ ส่วน interface ต่างๆเนี่ย ถ้าคุณมาดูมันจะรู้สึกว่ามันยังเป็น interface ที่เป็นจอแบบรุ่นเก่าอยู่ เป็น gen เก่านั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกราฟิกหน้าจอต่างๆนะครับ พวกลูกเล่นเนี่ย รูปกราฟิกแบบนี้คุณจะเห็นว่าเออ มันเป็นเหมือนแบบจอรุ่นเก่านั่นเอง ซึ่งจอตัวนี้มันจะเป็นตัวของ Kenwood นะครับ เป็นจอแล้วก็เป็นเครื่องเสียงของ Kenwood ที่แบบติดตั้งมาทั้งคันนะครับผม เครื่องเสียงถ้าคุณเปิดมาแบบ standard เลยนะ คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเสียงมันแห้งๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียงกลางเสียงแหลมเสียงเบสเนี่ยมันจะออกเบามาก มันจะต้องมาตั้งค่าครับ ถ้าคุณไม่ตั้งค่าเนี่ยเครื่องเสียงถือว่าไม่ค่อย work นะฮะเสียงมันจะแห้งๆเลย คุณต้องเข้ามาตั้งค่าเรื่องของพวกระบบสัญญาณเสียงตรงนี้ ซึ่งเขาจะมีการตั้งที่รายละเอียดมากมายเลย ตั้ง อี คิว ก็ได้นะครับ ตั้งเรื่องของตำแหน่งก็ได้ ถ้าไม่ตั้งนะ เสียงแห้งเลย ผมนึกว่าเครื่องเสียงมันแบบเฮ้ยเครื่องเสียงมันแย่ขนาดนี้เลยเหรอแต่พอมาตั้งแล้วเออเบสดีขึ้น เสียงกลางเสียงแหลมดีขึ้นนะครับ แนะนำให้เข้ามาตั้งก่อน ถ้าใครเริ่มใช้รถคันนี้นะครับ เรื่องเครื่องเสียงเนี่ยคุณต้องเข้ามาตั้งเลย ส่วน Apple CarPlay Android Auto อันนี้ไม่ต้องห่วง มันเป็นแบบ wireless หรือถ้าคุณจะเสียบสายก็ยังเป็น ยู เอส บี Type A อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ยังรองรับพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วย สามารถเอาภาพจากพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยขึ้นมาโชว์ที่หน้าจอได้ ส่วนเรื่องของกล้อง สามหกศูนย์ ที่ติดตั้งอยู่ในตัว Serena ตัวนี้ผมพูดได้เลยว่ามันไม่ค่อยชัด ความละเอียดมันจะฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ดูไม่ค่อยชัด แต่ว่าสามารถดูสภาพแวดล้อมได้ ดูได้ว่าเออตอนนี้มันมีอะไรขวางอยู่ไหม แล้วก็ยังมีเรื่องของตัวเส้น แล้วก็เซ็นเซอร์ที่เป็นเสียงเตือนด้วยนะครับผมทำงานร่วมกัน ด้านล่างเขาก็มากับระบบแอร์ที่เป็นตัวแอร์ดิจิตอลนะ ตัวนี้ก็สามารถปรับ auto ได้นะครับ หน้าจอแบบนี้ที่เราคุ้นเคยในนิสสันหลาย ๆ รุ่น แล้วก็จะมีการเปิดปิดตัวแอร์หลังเนี่ยเปิดปิดได้จากตรงนี้ด้วย นอกจากนี้แอร์หลังเนี่ยมันจะมีแผง control อยู่ด้านบนอยู่แล้วนะครับ คอนโซลด้านหน้าครับ ชิ้นวัสดุตรงนี้มันจะเป็นวัสดุที่โอเค ตรงนี้มันไม่ใช่ hard นะ ไม่ใช่พลาสติก จะเป็นเหมือนแบบยูรีเทนที่แบบมี texture สัมผัสอาจจะไม่นุ่มมาก แต่ก็จะเป็นชิ้นพลาสติกเฉพาะด้านบนตรงนี้นี่ด้านบน ช่องใส่ของถือว่าเยอะนะนี่มีช่องด้านบนตรงนี้ ด้านล่างมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ยังใส่ของได้อีก มีช่องจ่ายไฟตรงนี้ให้นะครับ แยกออกมา ซึ่งก็ต้องไปซื้อพวกอะแดปเตอร์มาถ้าจะแปลงเป็น ยู เอส บี นะครับ ด้านหน้าเองก็ฝั่งผมเนี่ยก็ยังมีช่องใส่ของด้วย เปิดขึ้นมามี ยู เอส บี Type A อยู่ด้านในด้วยอีกหนึ่งช่องนะครับ อยู่ตรงนี้เลย แล้วก็การควบคุมต่างๆ แผงประตูที่เป็นตัวประตูสไลด์ไฟฟ้าจะอยู่ฝั่งขวาทั้งหมดพวงมาลัยตัวนี้ก็คุ้นเคยกันดีครับกับ Nissan หลาย ๆ รุ่นเลยนะฮะแล้วก็ควบคุมเรื่อง Entertainment ฝั่งซ้าย ฝั่งขวาจะเป็นระบบ Cruise Control ซึ่งไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่ได้เป็น Adaptive พอมันไม่เป็น Adaptive เนี่ยก็เลยแบบมันใช้ยากอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับ ด้านล่างครับก็มีช่องใส่ขวดน้ำให้เนี่ยขวดอย่างเงี้ยใส่ได้ ขวดเล็กๆ แก้วกาแฟใส่ได้สบายๆนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างสุดยังมีช่องจ่ายไฟอีกหนึ่งช่อง แต่ผมรู้สึกว่าพอใช้งานจริงแล้วเนี่ยเราใส่ขวดน้ำตรงนี้หรือใส่แก้วกาแฟตรงนี้ ทีเนี้ยไอ้พวกสมาร์ทโฟนเนี่ยเราไม่รู้จะใส่ตรงไหน มันก็จะมีแค่ช่องตรงนี้ครับเนี่ยอยู่บริเวณตรงกลางตรงนี้ยังใส่ได้อยู่ ซึ่งถ้าต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto แบบ Wireless ไม่มีปัญหา ก็ใส่ไว้ตรงนี้ แต่ถ้าเราต้องการเสียบชาร์จเนี่ยใส่ไว้ตรงนี้บางทีสายมันระยงระยางมันอาจจะไม่ค่อยสะดวก แต่จริง ๆ แล้วผมคิดว่า ถ้าไม่ติดความสะดวกสบายเรื่องการ walk through ตรงนี้ถ้ามันมีฟังก์ชันในการวางของตรงนี้ได้อีกน่าจะดี มันอาจจะแบบเราไม่คุ้นเคยกับการที่มันไม่มีแผงคอนโซลตรงกลางตรงนี้ในการวางของนะครับ แต่ว่าด้านข้างก็ยังสามารถใส่ขวดน้ำได้ตรงช่องตรงแผงประตูนะครับผม อุปกรณ์อื่นๆครับ ม่านบังแดดใหญ่มาก ตัวที่บังแดดเนี่ยมันจะไม่มีไฟนะ มีกระจกให้แต่ไม่มีไฟนะครับ แล้วก็ตัวกระจกมองหลังก็จะเป็นแบบ manual ธรรมดานั่นเองครับ ส่วนหน้าจอผู้ขับขี่ครับที่เป็นหน้าจอดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้วเนี่ยก็ใช้ดูเมนูต่างๆ ที่เกี่ยวกับตัวรถทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัตราสิ้นเปลืองค่าเฉลี่ยต่างๆนะครับ ก็ดูได้จากเมนูตรงนี้เลย แล้วก็สามารถเลื่อนเข้าไปในส่วนของการตั้งค่าตัวรถได้ ก็จะอยู่บริเวณตรงนี้ ซึ่งเมนูหน้าจอตรงนี้ถ้าใครใช้ Nissan เนี่ยน่าจะคุ้นเคย จะเป็น interface เดียวกัน เขาจะแยกส่วนในส่วนของเรื่องของความเร็วที่เป็นดิจิตอลแยกออกมาตรงนี้ด้วย ตรงนี้จะเป็นลักษณะแผงที่เป็นแบบชิ้นยาวๆ อยู่บริเวณหน้าคนขับนั่นเองครับ ส่วนเบาะคู่หน้าครับ ตัวนี้ก็ปรับมือทั้งคู่เลย เรียกได้ว่าเบาะเนี่ยปรับมือทั้งคันนะครับยังเป็น manual อยู่ ก็ถือว่าตาม gen ของรถแล้วกัน เพราะว่ารถตัวนี้เนี่ยมันก็จำหน่ายมาก่อนแล้ว มันไม่ใช่รถที่ gen ใหม่แล้วก็อัปเดตล่าสุดอะไรขนาดนั้นนะครับ การใช้งานก็ยังมีในส่วนของที่รองเท้าแขนมาให้นะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่ามันจะปรับระดับอะไรไม่ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการใช้งานอ่ะถ้าขับชิลๆเดินทางไกลเนี่ยตรงนี้มีประโยชน์ เพราะว่ามันไม่มีคอนโซลกลางที่จะวางแขนได้ ตรงนี้ก็วางได้ แต่ถ้าเวลาเราขับแล้วจะต้องเลี้ยวโค้งบ่อยๆอะไรเงี้ย ตรงนี้มันอาจจะติดศอกได้นะ เวลาหักพวงมาลัยไปมาซ้ายขวานะก็ถ้าไม่ใช้งานก็ปรับขึ้นไปแค่นี้เองครับ เวลาจะต้องขึ้นเขาเลี้ยวโค้งบ่อยๆเงี้ย ตรงนี้ก็จะไม่ติด แต่ถ้าขับ cruising speed ยาวๆ เอาลงมาครับ วางขับแบบนี้สบายๆเดินทางได้นะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ลองขับ Nissan Serena คันนี้ไปสักประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตรแล้วนะครับ จุดแรกเลยที่อยากจะบอกคือเรื่องของพวงมาลัยครับ พวงมาลัยเนี่ยต้องบอกว่าเป็น handling พวงมาลัยที่ค่อนข้างเบานะ คือมันมีข้อดีเวลาเราขับในเมืองครับ ขับความเร็วต่ำๆถอยเข้าจอดอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเบาตรงนี้ถือว่าก็ช่วยได้ ใช้งานในเมืองเป็นหลักอะไรเงี้ยเลี้ยวไปเลี้ยวมาอะไรเงี้ยพวงมาลัยเบาไม่หนักเกินไปนะครับสำหรับ Nissan Serena S Hybrid คันนี้นะครับก็เขามากับเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับก็จะมีในส่วนของตัวมอเตอร์ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยแต่ว่าพอมันเป็น S Hybrid เนี่ยเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าอาจจะไม่ได้เด่นมากนะครับตัวนี้มันจะมาช่วยเสริมกำลังในบางช่วงในการขับขี่เท่านั้นเอง มันจะไม่ได้มาทำงานตลอดเวลานะ เพราะว่าแบตเตอรี่มันจะเล็กนะครับแล้วก็มอเตอร์เนี่ยมันจะมาช่วยเสริมเวลาอย่างเช่น ตอนเราขับในเมืองช่วงออกตัวเนี่ยมันก็จะมีแรงดึงเล็ก ๆ อะไรเงี้ยที่เราจะสัมผัสได้ว่าเออตอนเนี้ยเหมือนมอเตอร์มันจะมาช่วยดึงนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเรื่องของอัตราเร่งเนี่ยไม่ใช่จุดเด่นของ Nissan Serena S Hybrid คันนี้นะครับ เพราะว่าถ้านับตั้งแต่แบบเราเหยียบส่งออกตัวไปเนี่ยมันอาจจะต้องมีช่วงเวลาที่ใช้เวลานิดนึงที่ความเร็วมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปนะครับแม้ว่าจะมีเรื่องของตัวมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยเสริมแล้วก็ตามนะครับ มันอาจจะกระฉับกระเฉงนิดนึงในช่วงออกตัวเล็กน้อย แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะต้องรอในส่วนของรอบเครื่องยนต์แล้วก็ความเร็วที่จะต้องใช้เวลาในการที่จะออกตัวออกไปนะครับ มันจะมาดีในช่วงที่ความเร็วลอยตัวไปแล้ว อย่างเช่นคุณขับไปสักประมาณ ร้อย ร้อยสิบ ไปแล้วเนี่ย แล้วอยากจะเติมคันเร่งเพื่อไปสัก ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ตัวนี้ทำได้ดีครับ ก็คือมาได้เรื่อยๆเลยในส่วนของเรื่องของอัตราเร่งนะครับ และเวลาขึ้นทางชันครับ ขึ้นทางชันเนี่ยก็จะเป็นข้อสังเกตนิดนึงเหมือนกันว่า อาจจะต้องใช้คันเร่งเยอะ แล้วก็จะได้ยินเสียงเครื่องยนต์ค่อนข้างชัดนะครับ ใช้รอบเยอะในการที่จะเร่งเพื่อจะส่งผ่านการขึ้นเนินออกไปนะครับ ซึ่งทริปนี้เนี่ยผมไม่ได้มีผู้โดยสารเยอะนะ ก็จะมาแค่ สองคน สาม คนที่ได้ลองนั่งมานะครับ เพราะฉะนั้น character โดยรวมของ Nissan Serena นะครับต้องบอกว่าอัตราเร่งเนี่ยช่วงต้นไม่จี๊ดมากจะค่อยๆไต่ขึ้นไป ความเร็วกลางก็จะต้องมีรอนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าความเร็วลอยตัวแล้วทำได้ดีนะครับ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ความเร็วปลายเนี่ยคือกดมาได้เรื่อยๆเลย แต่สิ่งที่ยังคาใจอยู่ที่ยังไม่ได้ลองคือแบบว่าอยากจะลองนั่งหลาย ๆ คน แล้วก็ขึ้นเขาขึ้นทางชันอะไรเงี้ย ตรงนี้ผมยังไม่ได้ลองนะ ว่ากันด้วยเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองที่ผมได้ลองนะครับ ผมก็ได้ลองขับในเมืองล้วนๆ หนึ่งร้อย กิโลเมตรเนี่ย แล้วก็เติมน้ำมันกลับเข้าไปเต็มถังนะครับ ผมทำได้อยู่ประมาณ เก้า กิโลเมตรต่อลิตร ใช้งานในเมืองนะครับ นั่ง สอง คนไม่ได้มีสัมภาระ แต่ว่าพอเดินทางไกลครับ เดินทางไกลเนี่ยใช้ความเร็วแบบว่า cruising speed สักประมาณ ร้อย ร้อยสิบ หรือว่ามี ร้อยยี่สิบ บ้างอะไรเงี้ย แต่สิ้นเปลืองผมทำได้อยู่ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งต้องบอกว่าตรงเนี้ยก็ไม่ใช่จุดเด่นของ Nissan Serena คันนี้นะครับ เพราะว่าอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยต้องบอกว่าด้วยความที่มิติตัวรถมันใหญ่นะตัวรถมีน้ำหนักด้วย แล้วก็เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองพัน นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เป็นแบบ S Hybrid เท่านั้นเอง มันก็จะไม่สามารถไปเทียบกับตัว e-power ที่เป็นตัว C ยี่สิบแปด ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอัตราสิ้นเปลืองถ้าใช้งานในเมืองเนี่ยค่อนข้างกินน้ำมันนิดนึง แต่ถ้าเดินทางไกลรักษาความเร็ว cruising speed ได้ก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยผมว่าทำได้อยู่แล้วครับ ส่วนเรื่องที่เป็นจุดเด่นของ Serena S Hybrid คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเรื่องของช่วงล่างครับ ช่วงล่างเนี่ยเซ็ตมาได้ดีมาก ใช้คำว่าดีเลย คือผมว่ามันเหมาะกับ character ตัวรถ รถลักษณะนี้แน่นอนว่าคุณใช้งานในครอบครัวนะครับ มีผู้โดยสารนั่งสบายๆ อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้สูงอายุนั่งบ้างเนี่ย ช่วงล่างมันค่อนข้าง soft และนุ่มนวล แต่มันไม่ย้วยด้วยนะครับ ผมขับความเร็วสูงๆ ความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ อาการเด้งของตัวรถเนี่ยก็ถือว่าไม่เยอะ มันจะเป็นการเด้งที่แบบว่า soft นุ่มนวลนะครับ ผู้ใหญ่นั่งเนี่ยผมว่าสบายนะ Nissan Serena คันนี้ แล้วผมได้ลองนั่งทั้งแถว สอง และแถว สาม แล้วด้วยนะครับ แถว สอง ถือว่าเป็นแถวที่ดีมาก ดีที่สุดเลยในการนั่งนะครับ นั่งสบายตัวเบาะปรับเอนได้นะครับผม แล้วก็การซับแรงกระแทกเนี่ยแถว สอง ถือว่าเป็น position ที่ดีที่สุด รวมถึงแถวหน้าด้วยตำแหน่งคนขับกับผู้โดยสารข้างหน้าเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งที่นั่งได้สบายเลยนะครับแถว หนึ่ง แถว สอง แต่จะมีแถว สาม ครับ แถวสามเนี่ยผมไปลองนั่งเดินทางไกลดูน่ะสิ่งที่จะสัมผัสได้คือแน่นอนว่ามันจะได้รับการเหวี่ยงมากกว่าแถว สอง หรือว่าแถว หนึ่ง นะครับ แล้วก็จะได้ยินในส่วนของเสียงของซุ้มล้อด้านหลังค่อนข้างชัดนิดนึงถ้าไปนั่งแถว สาม แต่โดยรวมครับ character ของช่วงล่าง Nissan Serena คันนี้เนี่ยเป็น character ของรถครอบครัวที่ทำได้ดีเลย แม้ว่าคุณจะขับในความเร็วสูงเนี่ยช่วงล่างก็ยังนิ่งสบายขับความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ย feeling ยังแบบมั่นใจเลย ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นนะครับ แล้วก็มากับล้อ สิบห้า จริงๆล้อ สิบห้า ผมว่ามันก็ไม่ได้เสียหายมาก ถ้าเอาเรื่องของรูปลักษณ์เนี่ยโอเคมันอาจจะดูเล็กๆไปหน่อยถ้าเทียบกับมิติตัวรถนะครับ แต่ล้อ สิบห้า กับแก้มยางที่ติดตั้งมาให้แบบนี้ผมว่าเออมันก็ soft ดีนะครับผม แล้วก็ช่วงล่างก็ทำได้ดีด้วย รวมถึงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนยางเนี่ยล้อ สิบห้า กับยาง สิบห้า เนี่ยราคาก็ค่อนข้างย่อมเยาด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของเบรกนะครับผม ตัวเบรกเนี่ยเวลาเราใช้งานขับความเร็วสูงๆไปเนี่ยเวลาที่จะต้องเบรกลึกๆเนี่ยคุณอาจจะต้องกดในส่วนของตัวแป้นเบรกลึกนิดนึงนะ เพราะว่าด้วย character ตัวรถแล้วครับลักษณะรถแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าเวลาเบรกก็จะต้องใช้เบรกที่ค่อนข้างลึกนิดนึง เพราะว่าตัวรถมีมิติที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเรื่องเบรกเนี่ยก็ถ้าขับไปนานๆใช้งานทุกวันทุกวันเนี่ยผมว่าเดี๋ยวก็จะชินนะครับถ้าขับความเร็วสูงไปแล้วต้องการเบรกลึกๆเนี่ยก็กดให้หนักๆหน่อยแค่นั้นเองครับอีกหนึ่งข้อดีคือเรื่องของทัศนวิสัยครับมันโปร่งสบายอยู่แล้วรถแบบนี้นะครับแล้วก็กระจกบานหน้าเนี่ยใหญ่มาก รวมถึงตรงบริเวณกระจกด้านข้างที่เป็นตรงบริเวณเสา เอ เนี่ยก็ช่วยทัศนวิสัยได้ดีเลย เวลาเราจะเลี้ยวหรือว่าเราจะกลับรถจะจอดอะไรเงี้ยครับมุมมองตรงนี้ก็จะช่วยเสริมความปลอดภัยได้นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่น่าชื่นชมคือเรื่องของการเก็บเสียงครับโอ้เก็บเสียงที่ทำได้ดีขับความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ เสียงลมจากบริเวณกระจกข้างเนี่ยยังได้ยินไม่เยอะเลยนะครับรวมถึงเสียงที่มาจากยางแล้วก็ตัวช่วงล่างเนี่ยก็ได้ยินไม่เยอะ ถือว่าเป็นการเก็บเสียงที่ดีมากสำหรับ Nissan Serena คันนี้นะครับ แล้วก็แถวที่สองลืมบอกไปก็คือตรงบริเวณกระจกเนี่ยมันกว้างอยู่แล้ว ตรงนี้ดูได้อย่างสบายๆ เขายังมีความสะดวกสบายเรื่องของม่านกันแสงให้ด้วย ช่วยกันแสงได้ในกรณีที่เวลามีแดดส่องมาแรงๆ เพราะว่าที่นั่งแถวที่สองเนี่ยมันจะเจอกับกระจกบานใหญ่ เพราะฉะนั้นการมีม่านตรงนี้ก็ช่วยได้ครับ ระบบปรับอากาศครับแน่นอนว่า ตัวแอร์เนี่ยก็คือมีทั้งด้านหน้านะครับแถว สอง แถว สาม มีแอร์ให้ครบหมด ต้องบอกว่า Nissan Serena เนี่ยเป็นแอร์ที่ฉ่ำมาก เปิดเนี่ยคือเย็นเลยฉ่ำนะครับ แล้วก็ผมสังเกตรถนิสสันหลาย ๆ รุ่นที่ผมได้ลองขับ เรื่องแอร์ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นเลย ระบบปรับอากาศนี่เย็นฉ่ำสบายใจแน่นอนครับ ส่วนเรื่องของระบบช่วยขับขี่ แน่นอนว่า Serena S Hybrid C ยี่สิบเจ็ด คันนี้เนี่ยก็ออปชันไม่ได้เยอะมากนะ อย่างเช่นระบบ Cruise Control เนี่ยก็จะเป็น Cruise Control ธรรมดา ไม่ได้เป็น Adaptive นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมไม่ได้ใช้เลย พอมันไม่เป็น Adaptive เนี่ยมันใช้ไม่ค่อยสะดวกก็ไม่ได้ใช้นะครับ แต่ก็ยังมีเรื่องของ Blind Spot มีให้ ตัวนี้แน่นอนว่าตัวนี้เปิดไว้เลยได้ใช้แน่นอน มีระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะครับ ตัวนี้มันจะมีในส่วนของตัวกล้องนะ Detect ในส่วนของเส้นจราจรนะครับ เวลาเราเอียงไปใกล้เส้นทับเส้นโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะมีสัญญาณเตือนด้วย แต่ว่าข้อสังเกตก็คือเรื่องของกล้อง สามหกศูนย์ ตัวกล้องเนี่ยมันไม่ค่อยชัดมาก เวลาเปิดใช้งานเนี่ยมันอาจจะแบบฟุ้งๆนิดนึงนะครับ ก็จะเน้นเรื่องของการดูสภาพแวดล้อมเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าความคมชัดอาจจะไม่เยอะมาก ส่วนเรื่องอุปกรณ์ภายในนะครับ ในการใช้งานจริงเนี่ยในส่วนของตัวจอที่มันแบบว่ายื่นออกมาแบบนี้ผมว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหานะ พอขับไปนานๆใช้ไปนานๆเราก็ชินนะครับ แค่ช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะรู้สึกขัดตานิดนึงที่แบบจอมันยื่นออกมา มันไม่ได้เป็นจอที่บิวไปกับคอนโซลนะครับ แล้วก็เรื่องเครื่องเสียงก็อย่างที่บอกไปคือคุณเข้าไปปรับจูน แค่นั้นเองก็สามารถฟังได้ มันอาจจะไม่ได้แบบกระหึ่มไม่ได้พรีเมียมไม่ได้แน่นมากอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าไม่ปรับเลยแล้วใช้เลยเนี่ยผมบอกว่าโหแห้ง เครื่องเสียงมันจะแห้งๆเลย แนะนำว่าใครจะใช้งานเรื่องเครื่องเสียงเนี่ยเข้าไปปรับเลยครับ ก็สรุปโดยรวมนะครับผมเรื่องของสมรรถนะเนี่ยแน่นอนว่าอัตราสิ้นเปลืองไม่ใช่จุดเด่นนะครับใช้งานในเมืองประมาณ เก้า โลลิตร เดินทางไกลคุณทำได้ประมาณ สิบห้า โลลิตร สิบหก โลลิตรทำได้ครับแล้วก็อัตราเร่งช่วงต้นอาจจะต้องรอนิดนึงในการที่จะเหยียบส่งคันเร่งออกตัวไปนะครับการขึ้นเนินทางชันเนี่ยก็จะต้องใช้กำลังเครื่องยนต์ค่อนข้างเยอะใช้รอบเยอะนิดนึงแต่ความเร็วลอยตัวไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ รวมถึงคุณจะเติมคันเร่งไปเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ มันก็มาได้สบายๆแล้วก็จุดเด่นคือเรื่องของช่วงล่างครับช่วงล่างทำได้ดีค่อนข้าง soft แล้วก็ไม่ย้วยนะครับผมขับความเร็วสูงๆเนี่ยเดินทางไกลก็ค่อนข้างนิ่ง นั่งกันได้สบายๆแน่นอนครับสำหรับรถครอบครัว เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่งแบบนี้ครับ Nissan Serena S Hybrid C ยี่สิบเจ็ด คันนี้ครับและทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ Nissan Serena S Hybrid คันนี้ครับผมที่ผมได้ลองขับระยะทางก็สักประมาณพันโลนะก็ได้รับรู้อะไรหลายๆอย่างนะครับจุดดีจุดเด่นของตัวรถนะครับแน่นอนว่าคนก็จะคิดว่าเออ ซี ยี่สิบเจ็ด กับ ซี ยี่สิบแปด เนี่ยถ้าเอาราคามาชนกันเนี่ยมันห่างกันอยู่ประมาณ สองแสนสองหมื่น ทีเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการของใหม่เลยไหมนะครับแน่นอนว่า ซี ยี่สิบแปด เนี่ยเขาก็จะเด่นเรื่องของอ่ะเป็นเครื่องใหม่ e-power ขับด้วยไฟฟ้าล้วนๆมีเครื่องไว้ปั่นไฟนะครับอุปกรณ์ภายในต่างๆก็มีการอัปเกรดแผงแดชบอร์ดต่างๆที่ดูล้ำสมัยกว่าเทคโนโลยีความปลอดภัยตัว ซี ยี่สิบแปด ก็มีมากกว่านั่นเองครับแล้วก็ที่สำคัญเลย ซี ยี่สิบแปด เนี่ยนำเข้าจากญี่ปุ่นด้วยในล็อตแรกนะถือว่าเป็นการแบ่งตัวเลือกอย่างชัดเจนที่ใครที่รู้สึกว่าไม่เน้นออปชันเน้นใช้งานทั่วไปส่วนต่าง สองแสน รู้สึกว่าเสียดายตังค์ก็ ซี ยี่สิบเจ็ด ก็ได้ ซี ยี่สิบเจ็ด ภายนอกผมว่ามันก็ดูโอเค ดูเป็นรถที่มีความหรูหราอยู่ประมาณหนึ่งเลย ถ้าดูแค่ดีไซน์ภายนอกนะ ภายในอาจจะดูเชยไปหน่อย ออปชันอาจจะน้อยกว่า แต่ว่าเรื่องการใช้งานถ้าคุณเน้นเรื่องอรรถประโยชน์การใช้งาน ช่วงล่างที่ตอบโจทย์สำหรับกลุ่มครอบครัว ขับความเร็วสูงๆ แล้วก็ยังให้ความมั่นใจได้ด้วยเนี่ย จุดเด่นตรงนี้ก็ถือว่าส่วนต่าง สองแสนเนี่ยเล่น C ยี่สิบเจ็ด ก็เล่นได้นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าการรับรถหรือว่าได้รถต่างๆเนี่ยก็น่าจะเร็วกว่า C ยี่สิบแปด ด้วย เพราะตัวนี้เขาเปิดตัวมาก่อนแล้วนะครับผม ก็ถือว่าผมมาสะท้อน feeling นะครับ แล้วก็การใช้งานของ Nissan Serena ให้เพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันนะครับ ก็ใครสนใจลองไปดูตัวจริงกันครับที่ศูนย์นิสสันคิดว่าเขาน่าจะมีรถให้ test นะตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปดูตัวจริง ลองไปเทียบกันดูว่า C ยี่สิบเจ็ด กับ C ยี่สิบแปด เนี่ยคันไหนตอบโจทย์คุณมากกว่า อยากได้แบบไหนก็ต้องลองดูครับ สุดท้ายก็ฝากช่องทางด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok พบกันใหม่คลิปหน้าครับ